หอมทานง่าย ไม่มีคาเฟอีนด้วย วันนี้เปิ้ลจะพามารู้จักชาใบหม่อน แบบบ่มพิเศษเหมือนชาเขียว process แบบชาเขียว และมีรสชาติเหมือนสไตล์ญี่ปุ่น ซึ่งมีทั้งหมด 2 รสชาตินะคะ ใบหม่อนโฮจิฉะ ใบหม่อนมะลินะคะ เรามาดูกันว่ารสชาติจะเป็นยังไงค่ะ ใน 1 กล่องนะคะ จะมีทั้งหมด 5 ซองนะคะ ซีลอย่างดี เรามาดูกันค่ะว่าข้างในเป็นยังไง นี่ค่ะ จะเป็นซองชาก็สามารถทานได้เลย หลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ไร่รื่นรมย์ทำชาใบหม่อนได้ด้วยเหรอ อันนี้เป็นความร่วมมือระหว่างไร่รื่นรมย์กับสวรรค์บนดินนะคะ 3 สรรพคุณหลักๆของชาใบหม่อนนะคะ คือ 1 ลดคอเลสเตอรอลค่ะ 2 ลดน้ำตาลในเลือด 3 ลดความดัน หอมมะลิมาก คือใครที่ชอบกลิ่นมะลินะคะ จะชอบอันนี้มากๆเลย ทานอุ่นๆก่อนนอน สบายใจได้เลยค่ะ เพราะว่าใบหม่อนก็เป็นใบหม่อนอินทรีย์และอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นโฮจิฉะค่ะ เป็นใบหม่อน process โฮจิฉะดูใกล้ๆนะคะ จะดมให้ดู หอมข้าวคั่วมากอะ คือแบบโล่งคอทำงานไปด้วย จิบชาไปด้วย ซึ่งเป็นชาที่แบบใครที่ชื่นชอบชาเขียว ใครที่ชื่นชอบชาสไตล์ญี่ปุ่นแนะนำเลยค่ะ ชาใบหม่อนโฮจิฉะ ชิมแล้วคุณจะติดใจ อร่อย ได้ประโยชน์ ไม่มีคาเฟอีน ฟินน่าดูค่ะ